เอากายมากำหนด พร้อมกันทั้งลมหายใจทั้งกายลมและกายเนื้อ ตกแต่งกันอยู่ ถ้าว่า ทำให้กายลมระงับได้กายเนื้อก็จะระงับ คือถ้าระงับลมหายใจให้ละเอียดได้ไอ้เนื้อหนังร่างกายนี่ก็จะระงับเรียกว่าระงับกาย ก็ทำให้มันระงับเลยระงับ ลมหายใจทำลมหายใจให้ระงับ มันฝึกสติอย่างยิ่งอยู่ทุกครั้งที่หายใจสั้นหายใจยาวทุกครั้งที่หายใจ แล้วมันฝึกสติอย่างยิ่งอยู่ทุกครั้งที่ว่ากายลมมันปรุงแต่งกายเนื้อรู้สึกอยู่ แล้วมันมีสติอยู่ในขณะที่ว่าควบคุมกายลมได้กายเนื้อก็สงบระงับลงมาเนี่ยมันมีสติอย่างละเอียดเหลือที่จะละเอียด ในการรู้สึก